สวัสดีครับวันนี้นะฮะปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับอยู่กับเรียกว่าตำนานทีมชาติเลยนะครับ <laughs> ก็โค้ชโอ๊ต ณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์ครับนะพี่โอ๊ตครับมีคนสงสัยเยอะในฐานะกองหลังทีมชาติไทยเนี่ยมีวิธีการในการหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์ยังไงในมุมของของพี่โอ๊ตครับ
ครับ เอ่อถ้าเอาเป็นหลักเป็นทางการผมมองว่ามันอยู่ที่แท็กติกของโค้ชแต่ละคนมากกว่าว่าจะหยุดที่บอกไปคือท่อน้ำเลี้ยง อย่างพวกเดอะบอยกุนโดกัน อย่าว่าแต่มองแต่กองกลางกับกองหน้าหรือปีกเลยตอนนี้คาเซโลก็เปิดบอลให้ฮาแลนด์ยิงได้
ครับ
คือต้องต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงแต่ถ้าพูดถ้าพูดเอาฮาคือภาวนาให้เขาเจ็บไปเลยครับ
อืม ครับ
<laughs> อย่าลงไปเล่น
ก็คือต้องต้องเอาตัวมิดฟิลด์ไปพวกไปตามเควินเดอบรอยไปตามพวกเบร์นาโดซิลวาซึ่งมันก็มีทางเลือกเยอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเอ่อค่อนข้างที่จะมีตัว playmaker ของซิตี้ค่อนข้างที่เยอะแล้ววิธีการเล่นก็ต้องยอมรับว่ามันเอื้อทุกอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนฮาแลนด์เล่นให้กับดอร์ทมุนด์เนาะในฤดูกาลที่ผ่านๆมา
อืม ครับ อืม
ฮาแลนด์ก็ไม่ได้ยิงระเบิดระเบ้อขนาดนี้แต่แค่มีพื้นที่หลังลายแล้ววิ่งไปเอาแล้วยิงซึ่งมีความเร็วตรงนี้การจบสกอร์ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วพอมาเล่นซิตี้ท่อน้ำเลี้ยงมันดีมันส่งต่อส่งส่งส่งต่อโดยที่บอลไปถึงหน้าประตูค่อนข้างง่ายจะสังเกตง่ายๆว่าถ้าบอลถึงวอลเกอร์ถ้าเป็นวอลเกอร์เล่นแบ็คขวา
ครับ อืม ครับ อืม
ฮาแลนด์จะไม่ยอม speed เข้าไปแต่พอบอลย้อนหลัง
อืม
cut back มาเข้าเดอะบอยหรือเข้าใครสักคนเขาจะพุ่งไปหน้ากรอบเวลาหกหลาเลยเขาจะพุ่งไปในกรอบแล้วเขาเขาก็สามารถยิงได้แล้วก็ง่ายๆคือสไลด์ยิงโยนมาเสาสอง
ครับ อืม
กระโดด tap in อะไรคือคือก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงตอนนี้ต้องต้องต้องยอมรับว่าเขาเป็นระดับโลก
tap in เนาะ ครับ แล้ว ถ้าพี่โอ๊ตต้องเจอกับเออร์ลิงฮาแลนด์จริงๆสมมติต้องเจอกันในสนามเนี่ยสิ่งที่พี่โอ๊ตจะต้องทำในการเจอกองหน้าลักษณะแบบนี้ต้องต้องทำยังไง
ก็ต้อง
ต้องตามประกบติดตัวจนแบบตามตัวแบบนั้นเลยไหมฮะ
คือคือถ้าเจอกันจริงๆก็คงจะปวดหัว
ครับ
ผมนะหมายถึงผมนะปวดหัว
<laughs> คือรับไม่อยู่
<laughs> แต่ก็ ก็ก็ก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องสู้ให้ได้ก็ต้องหาวิธีแล้วก็ต้องดูคลิปเขาเยอะๆแล้วก็หาวิธีว่าเขาวิ่งแนวทางการวิ่งแบบไหนเพราะว่าที่บอกไปตั้งแต่ต้นคือท่อน้ำเลี้ยงเขาดีพอท่อน้ำเลี้ยงเขาดีคือวิธีการวิ่งเขาก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าเราตัดท่อน้ำเลี้ยงเขาได้วิธีการวิ่งของเราก็จะ
อืม
จำกัดลงไปเรื่อยๆจำกัดลงไปเรื่อยๆครับผม
ได้ครับขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยครับ
ครับ